เจ้าภาษามนาสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน นี่ภาษามนามาดู กากาแฟนะเจ้าเนาะ
อันนี้แม่ ประเดี๋ยว อันนี้ประมาณ 27 สิงหา
จะหากา
อันเนี้ยที่ผมบอกว่าที่ผมว่าผมปาดก้นนะ เนี่ย
ปัดก้นละเอาวางเลยแหละ
นี่หันก็ถุงนะเนี่ย
ตัดก้นวางแล้วก็เอาดินมาถม
เนี่ยกูนเลยนะพ่ออย่าง
นี่คือต้น ผักหวานก้าผักหวานเนาะเจ้าเนาะ
ผักหวานผักหวานป่า
ผักหวานปลา
อยู่สวน
เกาะ
อย่างก็อาชีพเนี่ยนะฮะ
ภาษามนาเขามาดูต้นผักหวาน
นี่ไอ้พอนี่ไอ้
อาจารย์ก็ให้ความรู้เนาะเจ้าเนาะ
นี่ ปาดวางปาดวางปาดวางนี่
ปัดวางปัดวาง
แต่ไม่ได้ลงนี่นะถ้าหากมันลงจีนน่ะพอมาปีหน้ามาพอเดี๋ยวจะปูมาทำกำ จะนี่เลยจะปืดปืดละ มาเดี๋ยวมันยังหักมาเดี๋ยวนี้ จำไว้ว่า ผักหวานปลา หน้าแรกนี่หน้าแรกนี่ ยอดจะขึ้นแต่หน้ากาภาษานี่หากจะลง
อาจารย์หันหน้าเขานี่
อ๋อเหรอ
เจ้า
หากมันจะลง หมายถึงว่าหน้ากาภาษาหน้าฝนนะ
ครับครับผม
ช่วงเนี้ยหากจะลงแต่หน้าแรกนี่เขาจะได้กินยอด
ครับ
ขึ้นผักหวานปลานี่ก็ คิดว่าปลูกปีแรก คนเขาได้กิน ปีที่สองเป็นของฝากญาติพี่มาหา
ครับครับ
ปีที่สามขายละ แค่3 ปี
แค่3 ปีเนาะ
นี่อาจารย์ไปอยู่ในสวนนั่น
ระยะ3 ปีเจ้า
นี่
อันนี้ผมปลูก
นี่เนาะเจ้าเนาะคือว่า
ด้วยตอนเนี่ยปี58สมเด็จพระเทพท่านเสด็จ ผมก็เป็นไอ้นี่คงจักอยู่ค่ะไอ้โดน
ถ้าต้นมันใหญ่มันเป็นก้ามันมีใบขึ้นแล้วนะเจ้าเวลาเราจะเอาปลูกเนาะ
คงจักกับโดนขัวเจ็ด ยากการด้วยกัน
ไป
เ
เนี่ย
เป็นทหารนี่นะ
วลาจะปลูกนี่ก็คือ
ครับยากการด้วยกันแต่วันนี้มัน
ตั ดก้นเนาะเจ้าตัดใต้ถุงเนาะเจ้าเนาะตัดแค่ปาดแค่ใต้ถุนแล้วก็เอาวางลงเลยมันต้องขุดอย่างนะเจ้า
รู้สึกว่าไป เบียงกันมันก็มาแต่ว่าก็มาวันนี้ก็อาจจะมา
มันต้องขุดอย่างเอาวางลงเลยแล้วก็ ไอ้รากมันก็จะไปเองนะเจ้า
นี่อยู่ในสวนบอกไป
มันเย็นเลย อันนี้ก็คือปลา
ในสวนอาชีพ
ตะกอนเป็นตีทิ้งขยะ
นี่ศูนย์
ศูนย์ศิลปะอาชีพ
ศิลปชีพ แม่ต่ำนะเจ้า
ในปี
ต่ำพอเบอร์
47ตีทิ้งขยะ
นี่ มีอาจารย์ที่ให้ความรู้เนาะเจ้าเนาะ หลานก็ได้มาเรียนกับอาจารย์ก็ได้เอาเม็ดเอาอย่างไปเพาะนะเจ้าเนาะ นี่
กว้าง
ศูนย์ศิลปชีพแม่ต่ำ
อันนี้ก็ถ้าเขาออกไป 18 กิโลถึงบ้านตีบ้านหัวขัวเป็นหัวจ้าง
ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวมีป้ายบอกนะมีป้ายบอก
นี่นะ รัฐนี่ตั้งชื่อไปไหน
ศูนย์ศิลปชีพแม่ต่ำ
เป็นป่าเป็นดงเป็นอย่างละเพราะว่ายัง
มาหาความรู้มาเที่ยวได้นะเพื่อนมีป้ายบอกตั้งแต่
ป่าอยู่สิ
ข้าว
มาถึงบ้านแม่ตึกก็มีคนเขียนป้ายบอกว่าสวน
เขตจังหวัดลำปางมานั้นเพื่อน
อาชีพอยู่
อันนี้ก็คือสอนละอ่อนว่า ต้นไม้เฮาเนี่ยต้นไม้เฮาเนี่ยอย่างไม้ซักไม้อย่างเนี่ยควรจะตัดแต่งอย่างเนี่ยมัน
นี่กาแฟ นี่ดกมากเลยเพื่อน นี่
ตอนช่วงร้อนเนี่ย
ดีปลีเพื่อนนี่
พวกพริกไทย
ดีปลี
จากผ้าเนี่ยหุ้ม
โหล่ะ
เอาเขาก็ได้ตัด
กาแฟนี่โอ้ย
นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ครับมาเลยมาเข้ามาเลย
ภาษามนานี่อายเลยนะเพื่อนนี่
อย่าเข้ามาหาผมเลยอาจจะปรึกษาเรื่องอย่างก็คือ
นี่ เพื่อนอยากได้ความรู้นะอยากจะศึกษาอะไรนะเข้ามาที่ศูนย์ศิลปาชีพ นะแล้วก็มาเจออาจารย์นะคะ
มาเลยมา
เขาส
ก็มีครบนะผมก็ถ้าคนมีตั้งใจนะผมจะลงมือเองเนี่ยพอเขาพอบางทีก็เป็นพวกธุรกิจ
อนด้วยนะคะ
พวกนี้ก็เป็นคล้ายๆหัวหมอน้อยนะเอามันก็มีเป็นพวก อย่างพวกไอ้พวก ไอ้อย่างบ้านเสียบ้านหมอเนี่ยก็เป็นธุรกิจ
หลานเขาก็มาเรียนเพาะ ต้นผักหวานนั่นเพื่อน
หมายถึงว่าเปลือกมันออกนะ
ภาษามันจะพา
เป็นเหยื่อมันเป็น
ไปดู
ปัจจัย กาบเอาจนแกนน้ำปัจจัยนะมันก็ยังมีเปลือกมันอยู่ จะเห็นนะเปลือกมันอยู่
เดี๋ยวพาไปดูกาแฟ
แล้วเขาก็ ออกมาแล้วเอาผึ่งลงไปประมาณสักนิด5 นาที
พาดูกาแฟเพื่อน
คือมันมาด คือมันมาดแล้วที่เขาก็ใส่น้ำโป้แล้วก็ยากันเชื้อราไปใส่ ก็หวานนะ ผมถึงบอกว่าอย่างไอ้เบนมันมาหันตอนผมเนี่ยเลยมันจะหู้ยังไงมัน แล้วขั้นตอนจะได้เขาคือเขาอู้ตัวบอกมันตัวมันหันตัวมันหันได้ยังไง หวานกว่าพื้นนี่ถ้าอาจ กระบะซ้าย กระบะซ้ายขายของขาว กระบะเขาก็หวานหวาน แต่ว่าถ้าช่วงมัน มามันแห้งเขาใส่ของข้าง
นี่เพื่อน ต้นกาแฟ เพื่อนดูดิภาษามันน่าอายเลยนี่ นี่ ต้นกล้วยเนี่ยเพื่อน เห็นอาจารย์เขา บอกเมื่อกี้นะต้นกล้วยเนี่ยเพื่อน เอาแกงเอาอะไรนี่เดี๋ยวอร่อยมากเลย นี่ เป็นพันพันอีกพันหนึ่งต้นกล้วยพันอีกพันหนึ่ง ใครจะมาเรียนมาศึกษานะอาจารย์เขาสอนนะเพื่อนจะมาเรียนจะมาศึกษาจะมาเรียนอะไรนี่ อาจารย์เขาสอนให้นะ หลานของข้อสามนาก็มาเรียนกับอาจารย์เรียนเนี่ย เพาะต้นเพาะกล้าผักหวานนั่นเพื่อน นี่สวนกาแฟของเขานี่ นี่ โอ้โหต้นนี้ใหญ่มากเลยผักหวาน ต้นผักหวาน ต้นนี้ โอ้โหใหญ่นี่กี่ปีนะพัน5-6 ปีประมาณนี้แหละ กาแฟนี่ กาแฟเขาสวยเขางามมากเลยเพื่อนนี่ กาแฟเขางาม นี่ เจ้าขอบคุณทุกคนที่รับชมพ่อสาวมนาและติดตามมาตลอด ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า